One, two, three, come on!
Come on, come on.
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะโอก็ลงพื้นที่อีกแล้วค่ะ พื้นที่ตรงนี้ก็คือ จังหวัดนครนายกอีกแล้ว ซึ่งตรงนี้นะคะมีที่ดินราคาถูกมากเลย ถูกจริงๆนะคะ ราคาไร่ละ 300,000 บาทเท่านั้นเอง มีเนื้อที่ทั้งหมด 25 ไร่ ตรงนี้เขาเรียกว่าตำบลพรหมณีอำเภอเมืองนครนายก จังหวัดนครนายก ซึ่งตรงนี้นะคะ เดี๋ยวจะพาไปดูตรงข้างใน ซึ่งตรงนี้นะคะมันจะเป็นแหล่งที่ ใกล้ๆกับสถานที่ ดังๆหลายแห่ง ไม่ว่าจะเป็นจปร.สนามกีฬาตลาดในเมืองคือใกล้ไปหมด ถ้าจะมาชมที่ดินแปลงนี้นะคะ ห่างจากถนน ห่างจากสี่แยกสุพรรณิกาจะถึงซอยเข้าตรงนี้ค่ะ ประมาณ 400 เมตร ก็จะเจอซอยเข้าที่จะเข้ามาดูที่ดินแปลงนี้ได้ ปัจจุบันนะคะ ลักษณะของที่ดินก็จะเป็นแบบประมาณทุ่งนาอยู่ บางส่วนเป็นทุ่งนา บางส่วนก็ถมแล้ว บางส่วนก็เป็นบ่อน้ำ บางส่วนก็จะเป็นโคกนี่ จะเป็นโคกก็คือ มีเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ตามธรรมชาตินะคะญาติเช่าอยู่นะคะนี่ก็ปีหนึ่งก็ประมาณ10,000 กว่าบาทอะไรประมาณนี้นะคะ ที่ดินแปลงนี้นะคะ สวยมากๆ สวยตรงที่ว่าจะได้บรรยากาศแบบ ธรรมชาติล้อมรอบแบบใครที่อยากเห็นแบบภูเขาอะไรเงี้ย ไกลๆเราก็จะเห็นภูเขานะคะไร่ละ 300,000 บาทเอง ซึ่งในนครนายกเนี่ยหายากมากที่จะเป็นลักษณะแบบนี้ อีกสักประมาณปีหน้านะคะ จะมีโครงการทำถนนผ่านด้านหน้าที่ แต่ว่าทางเจ้าของนะไม่ใช่ว่าไม่รู้รู้แต่ว่ารอไม่ไหว เลยต้องขายราคาถูกแบบด่วน แต่ว่า ราคา 300,000 บาทนี้ไม่รวมค่าโอนและภาษีนะคะ โอเคก็ที่ดินประมาณตามด้านหลังนี้นะคะ เดี๋ยวจะพาทุกท่านชมแบบละเอียดอีกครั้งหนึ่งว่าด้านหน้าเป็นยังไง ด้านหลังเป็นยังไงนะคะ อ๋ออีกเรื่องหนึ่งลืมมากเลยอันเนี้ยแต่จริงๆลืมไม่ได้เลยนะคะ เพราะว่าที่ดินแปลงนี้จริงๆแล้วติดถนนสาธารณะด้านหน้าเนี่ยยาวประมาณ200กว่าเมตร และความลึกอ่ะมันจะอยู่ประมาณอีกด้านหนึ่งจะอยู่ประมาณ100กว่าเมตร อีกด้านหนึ่งก็ประมาณ80เมตร โดยประมาณนะคะ สามารถที่ หาคนมาร่วมซื้อกันได้สักประมาณ3หรือ4เจ้าก็ได้ คนละ5ไร่6ไร่7ไร่ไร่ละ300,000 บาท แต่ว่าค่าโอนและภาษีทุกคนต้องรับผิดชอบกันเองเนาะ ถ้าเกิดว่าหาได้ก็ถือว่าได้ที่ดินราคาถูกเลยรออีกนิดนึงถนนลาดยางจะเข้าถึงแล้ว อันนี้จะเป็นทางที่โอเดินเข้ามานะคะ นี่เห็นไหม อ่ะงั้นเดี๋ยวจะพาทุกท่านไปชมของจริงกันเลยนะคะ ไปกันเลยค่ะ ตอนนี้นะคะ โอมายืนอีกมุมหนึ่งของที่ดินแปลงนี้ให้ทุกท่านชมก่อนนะคะ นี่ลักษณะโอจะยืนอยู่มุมด้านข้างนะคะ เพื่อถ่ายให้เห็น ถึงทุ่งนา ไอ้ตรงนี้จะเป็นบ่อน้ำนะคะ แล้วก็เป็นโคกอยู่ตรงนี้ แล้วก็ถัดไปจะเป็นนา อันนี้จะเป็นทางที่โอเดินเข้ามาค่ะ เดี๋ยวจะพาทุกท่านไปชมรวมถึงถนนและคลองกันค่ะ อันนี้นะคะจะเป็นด้านหน้าที่ดินเป็นถนนลูกรังสาธารณะนะคะ ผ่านด้านหน้าที่ มีถนนแล้วก็มีคลอง ตรงนี้เขาเรียกว่าคลองพรหมณีนะคะ เป็นคลองขนาดใหญ่อยู่เหมือนกัน โอจะ หมุนกล้องให้ดูอีกฝั่งหนึ่งนะคะ อันนี้ก็จะเป็นคลองเหมือนกันนะคะ คลองจะเป็น มุมหักเลี้ยวเข้าไปอีกฝั่งหนึ่งตรงนู้นตรงนู้นนะคะ ที่ดินแปลงที่เราจะขายก็จะอยู่เวิ้งนี้นะคะ เดี๋ยวจะพาทุกท่านไปชี้เสาเขตกัน เสาปูนี้นะคะ เป็นหลักเขต ที่นี่มีหลักเขตชัดเจนตลอดแนวยาวไป ที่ดินที่เราจะขายอยู่ฝั่งนี้ค่ะ อันนี้จะเป็นลักษณะบ่อน้ำที่ขุดไว้นะ ขุดทำโคกตรงนี้ค่ะนี่ อันนี้ก็จะเป็นบ่อน้ำข้างโคกนะคะ นี่เลย อยู่ในเนื้อที่ประมาณ 1-2 ไร่ บรรยากาศดีมากเลยค่ะตรงนี้ อันนี้มองไปอีกมุมหนึ่งนะคะ โอจะให้ทุกท่านชมด้านหน้าที่เป็นโคกอยู่นะคะ อันนี้จะเป็นถนนค่ะ แล้วก็มีคลองนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นที่จอดรถนะคะ ปัจจุบันที่นานี้ทางเจ้าของให้ ญาติญาติเช่าอยู่นะคะ นี่เลยที่เป็นโคกนะคะ ตรงนี้ก็พร้อมที่จะปลูกบ้านได้เลย เดี๋ยวพาไปดูด้านหลังนะคะ ว่าบนโคกนี้มีอะไรบ้าง เท่าที่เราเห็นนะคะ ตรงนี้ก็จะมีต้นกล้วยปลูกอยู่บ้างนะคะ นี่เลย แล้วก็เป็นโรงจอด รถไถนะคะ แล้วก็ข้างในทางผู้เช่านะคะ เลี้ยงไก่ชนไว้ หรือเปล่าไม่รู้นะ เห็นไกลๆ <laughs> อันนี้ก็จะเป็นโรงเรือนนะคะ โรงเรือน พักอาศัยนะคะ โรงเรือนพักอาศัยนะคะ อยู่ตรงนี้ อ๋อ อันนี้เป็นไก่ชนใช่ไหมคะพี่ โอ้เยอะมากเลยไก่ชนทั้งนั้นเลยเนี่ย ไก่ชนนี้แถมด้วยไหม <laughs>
แถมนี่ถ้ารีบซื้อในภายใน3 วันแถมหมดเลย
ถ้าใครซื้อภายใน3 วันนะคะ แถมไก่ชนให้ พร้อมกิจการ สนามไก่ <laughs> โอเค โอ้ไก่ชนเยอะมาก อันนี้ลักษณะโคกเนาะทำเป็นแบบ โคกสามเหลี่ยม สี่เหลี่ยม แต่ที่แน่ๆคือว่าปลูกบ้าน อันนี้ก็เหมือนบ้านนะเนาะพี่เนาะ ก็บ้านพักอาศัย โอเค เดี๋ยวไปยืนอีกมุมหนึ่งให้ ทุกท่านเห็นนะคะ เหยียบขี้ไก่บ้างอะไรบ้างนะคะ เดินไป <laughs> <laughs> อย่าเหยียบไก่ก็พอ อันนี้ก็จะเป็นโรงบ้านไก่เลยค่ะเนี่ย นี่บ้านพักไก่นะคะ อยู่ตรงนี้เลย ก็คือตรงนี้เขาทำไว้ลักษณะเป็นฟาร์ม เลี้ยงไก่ชนอะไรประมาณนั้นนะคะ ตอนนี้โอยืนอยู่บนโคกนะคะ โคกที่ถมไว้แล้ว แล้วก็ให้ทุกท่านเห็นแบบ บรรยากาศรอบๆที่ยืนอยู่บนโคกแล้วกัน อันนี้จะเป็นบ่อนะคะ ที่โอบอกว่าประมาณอยู่ในเนื้อที่ 1-2 ไร่ ตรงนี้ก็จะเป็นโคกนะคะ ด้านหลังโคกที่โอยืนอยู่ โคกนี้ก็พูดง่ายๆ เอาดินจากตรงที่เป็นบ่อมาถมไว้นะคะ บนโคกนี้นะคะ ทางเจ้าของก็ปลูกต้นไม้ไว้หลายชนิดอยู่ ไม่ว่าจะเป็นมะม่วงมะพร้าวกล้วย ส่วนตรงนี้นะคะก็จะเป็นทุ่งนา ใครซื้อนะคะ สามารถที่จะแบ่งได้ถึงประมาณ3 ถึง 4 แปลงด้วยกัน เพราะว่าติดถนนตลอดด้านหน้านะ ตลอดแนว เดี๋ยวจะพาไปดูถนนที่ติดอยู่ ไกลๆนะคะ เราจะมองเห็นเห็นไหมคะ มี ต้นมะพร้าวเรียงกันอยู่ตรงนี้เยอะเลย แล้วก็มีต้นกล้วย แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็อยากให้ทางผู้ซื้อนะคะ เข้ามาชมของจริงด้วยตัวท่านเองนะคะ นี่เลย เดี๋ยวเราจะไปชมถนนกันนะคะ ตอนนี้ให้ชมลักษณะของโคกแล้วเป็นแบบนี้ค่ะ ตอนนี้นะคะเรากำลังจะเดินออกจากโคกค่ะ เพื่อจะพาทุกท่านไปชม ถนนนะคะ นี่ อันนี้จะเป็นถนนลูกรังนะคะ ที่ผ่านด้านหน้าที่ดินตลอดแนวนะคะ ส่วนฝั่งตรงข้ามของที่ดินนะคะ ก็จะเป็นคลอง คลองนี้ก็อ้อมไปด้านนู้นเลยเห็นไหมคะ ข้างหน้าเรา ตรงนี้นะคะ จริงๆเราก็ไม่เปลี่ยวนะคะ ไม่น่ากลัว ซึ่ง มีบ้านปลูกอยู่แถวนี้บ้างแล้วนะคะ อยู่กันแบบตามธรรมชาติค่ะ อันนี้โคกที่เราไปมาเมื่อสักครู่ค่ะ มีต้นมะพร้าวใหญ่มากเลยนะ อันนี้ก็จะเป็นลักษณะของ ที่ดินที่เป็นทุ่งนาบางส่วนนะคะ ตรงนี้ก็มีบ่อน้ำเหมือนกัน บ่อน้ำนี้นะคะ ปลูกบัวไว้ ที่จะต้องมีบ่อน้ำเยอะนะคะ ก็เพราะว่า ตรงนี้ทำนาอยู่สูบน้ำเข้าจากคลองนะคะ สูบน้ำ อันนี้จะเป็นคลองเห็นไหมคะ คลองขนาดใหญ่เลย บรรยากาศดีมากนะคะ ตรงนี้จะเป็นที่สูบน้ำ เป็นท่อนะคะ ท่อส่งน้ำ ท่อส่งน้ำนะคะส่งมาตรงนี้ ก็คือเข้านานั่นเองนี่ ช่วงนี้น้ำเยอะก็จะไหลเข้าตามธรรมชาตินะคะ ถ้าน้ำน้อยเราก็จะสูบเข้ามา มีบ่อน้ำบางส่วนนะคะ ตรงนี้ ถนนเส้นนี้นะคะ ทางเจ้าของบอกว่า ทางอบต.เริ่มเข้ามาทำถนนแล้วนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดว่ามีคนมาอยู่จำนวนเยอะนะคะ โอคิดว่าน่าจะทำ ถนนเร็วขึ้น นี่อันนี้เป็นถนนเส้นนี้ก็สามารถไปออกถนนรังสิตนครนายกได้นะคะ อันนี้โอให้ดูที่ดินแปลงนี้นะคะ ไกลๆนะคะ เราจะมองเห็นต้นกล้วยมะพร้าวนะคะทำเป็นแนวที่ดินไว้ตลอด แต่ว่าอยู่ในส่วนของเรานะคะ ตรงนี้ โอเค โดยรวมก็ประมาณนี้นะคะ ที่ดินแปลงนี้ ใครสนใจก็ลองแวะเข้ามาดูของจริงเลย โดยรวมของที่ดินแปลงนี้ก็ประมาณตามที่โอให้ชมไปเลยนะคะ ใครสนใจก็ลองแวะเข้ามาดูด้วยตัวท่านเองจะดีมากๆเลยนะคะ จะได้ตัดสินใจว่าเราต้องการที่จะจองช่วงไหนของแปลงนั้นนะคะ พูดง่ายๆมาก่อนก็ได้ครอบครองสิทธิ์นั้นไปก่อนแล้วกันนะคะ ที่ดินแปลงนี้ราคาถูกมากๆ ถ้าเทียบกับบริเวณรอบๆสถานที่บรรยากาศนะคะ ราคาเพียงไร่ละ 300,000 บาทเองถ้าช้าถือว่าหมดและอดนะคะ สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมตามเบอร์ที่ขึ้นอยู่ด้านหน้านี้เลยนะคะ รีบๆมาชมล่ะ